นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ซอยบางลาป่าตองภูเก็ต ทักทายผู้ประกอบการ นักท่องเที่ยว และพ่อค้าแม่ค้าสตรีทฟู้ดที่มารอมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้จำนวนมาก วันนี้เวลา 20 นาฬิกา นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ซอยบางลาป่าตอง ซึ่งเป็นอีกแหล่งรายได้สำคัญของเกาะภูเก็ต ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกปักหมุด ตั้งเป้าเดินทางมาท่องเที่ยว โดยตามกำหนดการ นายกรัฐมนตรีจะพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยว ในประเด็นปัญหาและข้อจำกัดในการเปิดสถานประกอบการบันเทิงในพื้นที่หาดป่าตอง แต่เมื่อลงจากรถได้เดินทักทายพ่อค้าแม่ค้า ร้านสตรีทฟู้ดซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวรอต้อนรับเป็นจำนวนมาก พร้อมส่งเสียงและโบกมือทักทาย รวมถึงแวะถ่ายรูป รับดอกไม้ที่ชาวบ้านมาส่งเป็นกำลังใจ และได้เดินทางทักทายผู้ประกอบการ เยี่ยมชมร้าน ก่อนที่จะเดินทางกลับ และในวันพรุ่งนี้ นายกรัฐมนตรีมีภารกิจเดินทางออกจากภูเก็ต ไปยังเขาหลักจังหวัดพังงา เพื่อพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวจังหวัดพังงา ในประเด็นการท่องเที่ยวเวลเนส ในพื้นที่ฝั่งอันดามัน ก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพในวันเดียวกัน นพปฎล ศรีเศรษฐา ทีมข่าวไทยสกายทีวีรายงาน